สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาทำเป็นคลิปรายเดือนสำหรับเดือนเมษายนนะคะสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ว่าจะมีพลังงานออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำนะคะ ทีนี้อ่ะพอในเดือนเมษายนนะคะ เราจะมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับชาวราศีธนูก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม หรือท่านที่ผูกดวงแล้วมีลัคนาสถิตในราศีธนูนะคะ สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวราศีธนูมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวตอนนี้โคจรอยู่ในภพสหัชชะนะคะ ก็แปลว่าสังคมอาอาจจะทำให้เรามีสังคมที่ดีขึ้น มีเพื่อนฝูงที่ดีขึ้น มีการติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้นในช่วงเวลานี้หรือการงานเรามากขึ้นนะคะ ทีนี้วันที่แปดนะคะ ดาวพฤหัสก็จะย้ายเข้าสู่เรือนพันธุ ช่วงเวลานี้เป็นต้นไปประมาณหนึ่งปี ชาวราศีธนูก็จะมีความสุขความมั่นคงในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยเป็นอย่างดีนะคะ หรือการงานที่ดีนะคะ ดาวราหูย้ายมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมแล้วเข้าสู่ภพปุตตะนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการขยับขยายการงานโครงการใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมานะคะ ทำให้มีโอกาสที่จะ ทำเงินทำรายได้ให้เรามากขึ้นนะคะ ดาวเสาร์ก็ยังคงอยู่ในภพ กระดุมพระการเงินเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นความหนักแน่นในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมา แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นการปรับพื้นฐานของดวงชะตา นับจากนี้เป็นต้นไปก็จะทำให้ชาวราศีธนูมีมีหลักมีฐานที่มากขึ้นที่แน่นหนาขึ้นแบบนี้นะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่หนึ่งนะคะ เมษายนนะคะ ก็อาจจะมีโชคลาภกับคนอื่นนะคะ ใครไม่ทันที่ผ่านมาก็รอรอบต่อไปนะคะ ทีนี้ ดาวอาทิตย์จะย้ายวันที่ สิบสี่ นะคะ เข้าสู่ราศีเมษภพปุตตะนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอยู่นะคะ ดาวศุกร์จะย้ายอีกทีก็ช่วงสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนเมษายนวันที่ สามสิบ เข้าสู่ภพพันธุอะแหละ ก็รอลุ้นเงินยังไงก็ต้องเข้าบ้านเราอย่างแน่นอนนะคะ มีโอกาสเพราะเป็นเจ้าเรือนอริกับลาภะนะคะ ลาภะก็คือโชคลาภอริก็คือการแก้ไขบางทีมันอาจจะมีโอกาสที่ว่าได้มาแล้วเสียไปนั่นแหละนะคะ ในช่วงเวลานี้อย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะเหมือนการได้มาเสียไปนะคะ ทีนี้ดาวอังคารนะคะจะย้ายในวันที่เจ็ดนะคะ เข้าสู่ภพสหัชชะนะคะ ดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนวินาศกับปุตตะเข้าสหัชชะ บางคนบางท่านอาจจะมีโอกาสที่ได้เดินทางไกลนะคะ มีการที่ว่า มีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นมาเดินทางไกลระวังนะคะปัญหาเรื่องสุขภาพไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะต้องระวังนิดนึงเตรียมหยูกยาหรือว่าใครมีโรคประจำตัวดูแลตัวเองดีๆนะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่กันนะคะไพ่ใบแรกนะคะของชาวราศีธนู ลัคนาธนูได้ไพ่ The Lover นะคะไพ่ The Lover เป็นไพ่ที่ผมบอกว่าตอนนี้เนื้อหอมไปไหนก็มีแต่คนคอยต้อนรับไปไหนก็เหมือนกับว่าเราดู ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้อื่นเทวดาให้โอกาสเราและ เปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือเราสนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะเนี่ยก็จะเข้ามาทำให้เราได้ดีขึ้นหรือว่าการงานนะคะงานก็วิ่งเข้ามาติดต่องานอะไรก็เหมือนกับว่าอ่ามันจะได้รับการสนับสนุนที่ดีขึ้นนะคะ แต่ก็มันก็จะรอเป็นช่วงจังหวะเวลาด้วยนะคะต้องรอหลังจากวันที่อ่า วันที่สามไปแล้วไอ้วันที่เจ็ดไปแล้วนะคะช่วงเวลาก่อนวันที่สามเนี่ยการติดต่ออะไรอาจจะมีการคลาดเคลื่อนนิดนึงแต่ว่าโดยที่สุดก็จะสามารถทำได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรใหญ่ใหญ่โตที่จะมาขัดขวางทีนี้เอาแหละเราก็จะมาดูในแต่ละตำแหน่งกันนะคะ เพื่อที่จะได้เออเป็นไกด์ไลน์ให้กับเราในเดือนนี้นะคะก็อ่ะตำแหน่งแรก The Lover เราขอดูไพ่สนับสนุนเพิ่มเติมสิคะว่าจะออกมาเป็นอย่างไร Lover อ่ะมีผลประโยชน์อะไร นะคะ ไพ่สนับสนุนเข้ามาเป็น Judgment นะคะ สามเหรียญ เหมือนกับมาปลดปล่อย ความรู้สึกเราถ้าใครเคยมีปัญหาเรื่องความรักรักสามเศร้าหรืออะไรเนี่ยจะได้รับการปลดปล่อยนะ จะมีโอกาสเหมือนกับว่าเราอ่า เนี่ยค่ะที่เคย ปวดหัวมาในเรื่องของความรักที่เคยแบบ ผิดหวังมาหรือมีความรู้สึกที่อ่ามันไม่ค่อยแฮปปี้กับในเรื่องของความรักหรืออะไรนะคะมาในเดือนนี้เราจะได้รับโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นมานะคะ มีโอกาสอ่าจักรวาลเทวดาก็ให้โอกาสเราเหมือนกับว่าเอาละเธอเจ็บช้ำมามากแล้วนะก็จะปลดปล่อยความทุกข์ออกไปความ วิตกกังวลหรือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนานะคะตอนนี้เขาก็มอบโอกาสที่ดีๆหรือมอบคนรักที่ดีให้กับเราให้กลับมาปรับความเข้าใจได้หรือมีโอกาสที่เราจะได้พบเจอคนรักใหม่นะคะที่จะเข้ามามอบสิ่งดีๆให้กับเราในอนาคตนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนสหัชชะแล้วเข้าสู่เรือนปุตตะนะคะ มันจะต้องมีโอกาสที่จะต้องมีแบบ เหมือนเราเป็นคนที่มีเสน่ห์มากแหละช่วงเวลานี้นะคะ มีแต่คนอยากจะเข้ามาทำความรู้จักนะคะแล้วก็ถ้าใครมีคู่ครองอยู่แล้วก็ต้องระวังนะคะซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันนะคะสำหรับปีนี้นะ แต่สำหรับเมษายนนี้เขาก็เปิดโอกาสให้มีคนเข้ามาแล้วล่ะนะคะ ทีนี้ต่อไปในเรือนการเงินบ้างนะคะ ได้ควีนเหรียญ การเงินก็ยังถือว่าดีอยู่สำหรับชาวราศีธนูและคณาธนูในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ว่ากลางๆเดือนก็อาจจะมีการเดินทางไกลมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมานะคะเนี่ย ไพ่สนับสนุนเข้ามาเป็นสี่เหรียญ หมายถึงสถานภาพการเงินที่มีความมั่นคงนะคะ อัศวินไม้เท้า แล้วก็สามไม้เท้า บางคนก็เริ่มคิดวางแผนที่จะเดินทาง เริ่มคิดวางแผนที่จะไปนู่นไปนี่ เป็นโอกาสที่เราจะได้ใช้เงินแล้วแหละนะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งสหัชชะนะคะ ได้ไพ่สี่ไม้เท้า แปลว่าสังคมเพื่อนฝูง อ่า แปลว่า อ่า การติดต่อสื่อสารนะคะ สี่ไม้เท้า คือไพ่แห่งความมั่นคง นะคะ คือไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง แสดงว่าช่วงเวลานี้เราจะไปติดต่ออะไรก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้รับการต้อนรับนะคะ หกดาบ แล้วก็ห้าเหรียญเข้ามานะคะ แล้วก็ The Emperor Emperor มาสองอันแล้วนะ สองใบแล้วนะคะ ก็บ่งบอกว่า <coughs> จากที่มันเคยมีปัญหาจากที่เรารอคอยเวลาต่างๆ <coughs> ที่ผ่านมานะคะ The Emperor เข้ามาหมายถึงคนที่จะเข้ามาจัดการให้เรามีอำนาจ ในการที่จะสั่งการหรือว่าจัดการในเรื่องของ อ่า ต่างๆที่เราไปติดต่อจะได้รับการตอบรับที่ดีจะได้รับการสำเร็จ จะได้ทำให้เราเกิด ผลประโยชน์เกิดขึ้นมาในสิ่งที่เราไปติดต่อเขานั่นแหละนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นมานะคะ จะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่มีอำนาจในหน่วยงานนั้นนะคะ อนุมัติหรือว่าทำความสำเร็จให้กับเรานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นตำแหน่งพันธุนะคะ ได้อัศวินไม้เท้านะคะ อัศวินไม้เท้าก็บ่งบอกว่าเราจะมีความก้าวหน้าขึ้นในเรื่องของการงาน เราจะมีความก้าวหน้าขึ้นในเรื่องของ อ่า การเงินหรือว่า ในธุรกิจการงานของเราหรือว่าตัวเราเองจิตใจเราจะมีพลังมากขึ้นนะคะ มีไพ่เจ็ดดาบเด็กเหรียญแล้วก็สิบไม้เท้าเข้ามา ก็บ่งบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมัน อ่ามีเรื่องหลายเรื่องที่เราต้องทำนะคะ มีเป้าหมายหลายอย่าง มีสิ่งหลายอย่างที่เราต้องทำแล้วเราก็ คืออดทนทำสู้แบบ ไม่ ไม่ท้อถอยอ่ะ เหมือนกับเราจะต้องไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้อย่างเงี้ย คือกำลังไม่ตกอ่ะ ถือว่าใช้ได้นะคะ ถึงว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีปัญหา ที่อยู่ข้างหลังเราให้เราต้องแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือไม่ว่าเป็นเรื่องไหนไหนๆอะไรก็ตามในจิตใจของเรา แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีธนูมันเหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้แล้วก็ได้คำตอบแล้วเราก็เหมือนกับบอกกับตัวเองว่า ไม่ได้ฉันต้องไปต่อ ฉันมีเป้าหมายของฉัน ฉันมีความ อดทนพอกล้าพอที่จะ อ่านำพาชีวิตตัวเองไปสู่ความสุขความมั่งคั่งในอนาคตได้แบบนี้นะคะ ต่อไปในตำแหน่งปุตตะนะคะ ได้ไพ่สามถ้วยนะคะ ไพ่สามถ้วยเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง ปุตตะคือความสำเร็จ ปุตตะคือสิ่งที่เกิดใหม่ๆ ปุตตะคือ อ่า คือความรัก คืออะไรที่เราชอบ อะไรที่ อ่า เราปรารถนานั่นแหละนะคะ หรือความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นมา สิ่งที่เราอยากมีอยากเป็นอยากได้นะคะ สามถ้วยหมายถึงไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง นะคะ ก็แสดงว่าสิ่งที่เราคิดไว้ก็จะสำเร็จได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ความรักใหม่เข้ามาก็แฮปปี้นะคะ เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอะ ใครเจอคน คนรักในช่วงเวลานี้ อ่า เนาะ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มีไพ่พระเข้ามาสนับสนุน เหมือนอ่ะ มีไพ่พระนี่ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเป็น อ่า บุญเก่าวาสนาเก่าของเราอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นการที่แบบเนี่ยบุญเก่าวาสนาเก่าที่เราทำมาแล้วส่งผลให้กับเรานะคะ เก้าไม้เท้า แปดดาบ อืม เป็นการเยียวยารักษา หรือเป็นความผูกพันที่มีมากันแต่อดีตชาตินะคะ อาจจะวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาในชาตินี้ภพนี้จะมอบแต่สิ่งดีๆให้กันนะคะ ถ้าใครเจอคนรักคู่รักในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ต่อไปนะตำแหน่งอรินะคะ ได้ไพ่เด็ก ไม้เท้า เด็กไม้เท้านะคะ ไพ่สนับสนุนเข้ามาเป็นควีนเหรียญ นะคะ แปดดาบ เด็กดาบนะคะ ก็บ่งบอกว่าการแก้ไขปัญหาของเราไม่ใช่เรื่องเรื่องที่จะเร่งด่วนอีกต่อไปแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาเนี่ย หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรืออะไรบ่งบอกว่าคุณมีความพร้อมมากพอสมควรที่จะแก้ไขปัญหา แต่การแก้ไขปัญหามันไม่ได้เป็นแบบว่าตูมเดียวจบ แต่ว่าเป็นแบบเหมือนค่อยเป็นค่อยไป ทำให้เรารู้สึกว่าสบายสบายไม่ได้เดือดร้อนอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งปัตตนิ โอ้ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ น่าสนใจมาก คู่ครองหุ้นส่วน บางคนมีโชค ได้สิ่งดีๆ ได้ของขวัญรางวัลจากคู่ครองคนรักนะคะ สี่ไม้เท้า บ่งบอกว่าถ้าความรักของคุณที่ อ่า เกิดขึ้นมา ดำเนินขึ้นมาเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย จนถึงวันนี้ก็จะเป็นความรักที่ดีนะคะ อนาคตก็จะเป็นความรักที่ดี มีความรักความมั่นคงต่อกัน นะคะ แล้วก็ อ่า มีโอกาสที่จะ พัฒนาไปถึงขั้นของการแต่งงานได้นะคะ อัศวินถ้วย เป็นในเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูเป็นเรื่องของการ ที่คนรักคู่ครองของเรานะคะ จะให้ความสุขความมั่นคง อาจจะมีของขวัญของรางวัลถูกใจให้เราหรือมีโชคร่วมกันนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปท่องเที่ยวด้วยกัน ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความรักที่หวานชื่นนะคะสำหรับชาวราศีธนูอ่ะละทีนี้ในตำแหน่งมรณะได้ไพ่ The Death หมายถึงว่ามีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะคะ หรือว่าไปงานสีดำหรือว่าไปงานที่มันเกี่ยวข้องกับการพัดพรากอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเดินทางไกลนะมันน่าจะใช่ แต่ทีนี้ก็ต้องระวังรักษาเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกนะคะ มีโอกาสเดินทางไกลนะคะ ไพ่สนับสนุนเข้ามาเป็นสิบถ้วยหนึ่งเหรียญ เดินทางไกลแล้วมีโชคนะ บางคนอาจจะช่วงสงกรานต์อาจจะได้เดินทางไปหาครอบครัวหรือเดินทางไกลไปท่องเที่ยวต่างถิ่นแดนไกลนะคะ บางคนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบุญงานกุศล บางคนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานสีดำอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าไปแล้วมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะคะ มีโชคลาภเข้ามานะคะ หรือใครไปงานสีดำไปอะไรอย่างเงี้ย อย่าลืมนะคะ ก็อาจจะเป็นตัวบ่งชี้ในเรื่องของโชคลาภนะคะ มี Wheel of Fortune เข้ามาด้วยนะ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการการพัดภาค บางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะของทุกขลาภเสียไปแล้วได้มาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องอ่ะดูกันไปนะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งสุภะนะคะ ได้ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่สนับสนุนเข้ามาเป็นคิงถ้วยนะคะ แปดถ้วย Wheel of Fortune อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับโชคชะตานะคะ บางคนบางท่านนะ มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราอาจจะเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอาจจะได้ดูแลรักษากันไปนะคะ แล้วก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะทำให้เราเจอดีเจอยาดีหมอดีนะคะ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ หรือมีโอกาสที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราอาจจะจะต้องแบบเออมีโอกาสที่เขาจะต้องเดินทางไกล หรือมีโอกาสที่เราต้องเดินทางไกลไปดูแลเขาอะไรแบบเนี้ย หรือเขาอาจจะมาหาเราให้เราได้ดูแลถึงที่อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคชะตานะคะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านแต่ว่ามันอาจก็อาจจะเป็นไปในเรื่องของการใส่ใจดูแลรักษาอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ต่อไปในตำแหน่งกัมมะนะคะ ได้ไพ่ The Emperor นะคะ The Empress เข้ามาเป็นไพ่คู่กันนะคะ High Priestess สองดาบ อืม The Emperor เข้ามาในตำแหน่ง อ่า กัมมะนะคะ ก็บ่งบอกว่าเป็น อ่า การมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ แล้วคุณก็ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า ทรัพย์สินเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนมีความรักความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ลงเอยอ่ะ มันยังมีอะไรที่เหมือนกับลังเลสงสัย หรือมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะคะ แต่ความรักเนี่ยที่มีต่อกันไม่ได้น้อยลงไปเลยนะคะ อาจจะบ่งบอกว่า อ่า เขาอาจจะเป็นตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยที่ดีทำให้เราอ่ะมีความมั่นคงขึ้น ถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักเรื่องอะไรนะคะ อาจจะต้อง อ่า มีความหนักแน่นสักนิดนึงในการแก้ไขปัญหานะคะ เพราะว่า The Emperor เนี่ยมักจะเป็นคนที่เก่ง มักจะเป็นคนที่จะต้องใช้ความอดทนในการแก้ไขปัญหานะคะ เป็นไปได้ว่าเราอาจจะเจอปัญหาต่างๆเข้ามาให้เราต้องแก้ไข เช่นสองดาบเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งลาภะนะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาอย่างน้อยสองเรื่องแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วย หรืออะไรแบบนี้นะคะ หรือเรื่อง อ่า ของการพลัดพรากอะไรแบบนี้ อ่า มันจะต้องทำให้เราจะต้องเข้ามาจัดการแก้ไขแล้วเราก็ หรือว่าบางคนบางท่านอาจจะมีพลังงานเก่าๆก็คือเรื่องของความรักอยู่นะคะ ความรักที่มันไม่ลงเอย ความรักที่มันมีปัญหาอาจจะได้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นไพ่คู่กันไง ก็จะได้ปรับความเข้าใจกันนั่นแหละนะคะ ต่อไป อ่ะ เป็นไพ่สองดาบอยู่ในตำแหน่ง ลาภะนะคะ บ่งบอกว่า เราจะต้องมีเรื่องที่ต้องแก้ไขอยู่สองเรื่อง นะคะ หรือมีอะไรที่จะต้องเกิดขึ้นกับเรา ให้เราจะต้องได้แบบจัดการนี่แหละนะคะ ไพ่สนับสนุนเข้ามาเป็นเก้าถ้วย อัศวินเหรียญ The Star นะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรมากมายนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสุข เป็นเรื่องที่เราคิดไว้แล้ว วางแผนไว้แล้ว เป็นเรื่องของ อ่า อารมณ์จิตใจนะคะ ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เราอาจจะมีพลังงานที่แบบ คือดาว ดาวประจำตัวกำลังจะเคลื่อนย้ายอ่ะ มันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบ เออ สั่นสะเทือนได้บ้างในบางเรื่อง หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็น่าจะจัดการได้ เพราะว่า The Emperor เนี่ยเป็นในตำแหน่ง อ่า กัมมะเนี่ยบ่งบอกว่า เราต้องเป็นคนที่แก้ไขปัญหา แล้วเป็นคนที่มีความหนักแน่นนะคะ ต่อไปนะคะ ในตำแหน่งวินาศนะคะ ได้ไพ่สามเหรียญ มีการ อ่า ไพ่สามเหรียญเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ามีโอกาสที่เราจะ ได้ รับสิ่งต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหรือแก้ไขสิ่งต่างๆเนี่ย เกิดขึ้นมานะคะ มีไพ่ สี่ถ้วย The Death แล้วก็ Justice ก็นั่นแหละค่ะ ก็บ่งบอกว่าสิ่งต่างๆที่เราจะได้แก้ไขนั้นจะทำทำได้สำเร็จ The Death ก็คือจบปัญหานั่นแหละ สี่ถ้วยหมายถึงรอเวลาใช้เวลาไม่นานที่เราจะแก้ไขปัญหาได้นะคะ Justice เข้ามาหมายถึงไพ่แห่งความยุติธรรมการปรับสมดุลในเรื่องราวต่างๆ หมายถึง มันจะได้รับการแก้ไขในทุกเรื่องจะเกิดสภาวะแห่งความสมดุลหรือว่านี่คือชีวิตเราจริงๆมันควรจะเป็นไปในทิศทางแบบนี้แบบนี้อย่างนี้นะคะ หมายถึงการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะจบลงไป หมายถึงเราแก้ไขปัญหาได้นั่นแหละนะคะ เอาละค่ะ สำหรับชาวราศีธนูและคณาธนูนะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็การงานก็น่าจะมุ่งหน้าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จากที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีธนูก็เป็นอะไรที่หนักเหนื่อยโดยเฉพาะในเรื่องของการการงาน นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็บ่งบอกว่าคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ คุณเก่งมากเลย คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆของคุณเก่ง แล้วก็เหลือปัญหาอีกแค่แบบเขาเรียกอะไร นิดหน่อย นิดนิดหน่อยหน่อยที่จะทำให้รอคุณแก้ไขแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ขอให้ ผ่านปัญหาได้แบบง่ายๆชิลๆเลยนะคะ แต่ว่าท่านใดเดินทางไกลระวังปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เอาละค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนท่านใดที่สนใจที่จะตรวจดวงชะตาตัวเองนะคะ ก็ฝาก ฝากไลน์ไว้ให้นะคะ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันมา แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ